Bangkok Thailand จะต้มไก่ค่ะ ทำกินง่ายๆ อกไก่ จริงๆไม่ค่อยชอบกินนะอกไก่อ่ะอืม แต่ก็กิน แต่ก็จะกิน หอมแล้วเด้อพี่น้อง อกไก่ล้วน <laughs> ข้าวอุ่น <laughs> ร้อนมาก รสชาติ กลมกล่อมได้ที่แล้ว เติมผักคันนี้ ปิดไฟได้เลย เออหอมพี่น้องเอ้ย หอมหลาย เอาตักมัน เยอะๆไปเลย อกไก่กินเยอะได้ ปกติคนเราอาจจะกินโปรตีนไม่ค่อยพอเนาะ เพราะว่าเราชอบกินแบบ ส้มตำกินผักกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ ได้โปรตีนน้อย ก็เลยต้องเสริมกันหน่อย มันจะได้เย็นเร็วๆเนาะใส่ชาม มาทานข้าวกับปาริดานะคะ เมนูนี้เพื่อสุขภาพ <laughs> น้ำท่าไม่ต้องหรอกซดมันน้ำแกงนี่แหละ กินเลยกินเลย อืม นั่งกับมีสวนผักตัวเองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ไม่มีกระดูกกินง่าย <laughs> ออกเก็ตอยู่เลยพี่น้อง แต่พริกหลายอยู่แต่เป็นพริกขี้หนูเขียว อืม ค่ะ พริกขี้หนูไหม อืม Yummy yummy เหรอ ก็ใส่น้ำเนาะ น้ำซุปหมูก้อน น้ำมันหอย แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ทีแรก <coughs> ทีแรกว่าจะบีบมะนาวอ่ะ เปลี่ยนใจใส่มะขามแทน เอามะนาวสดเอาไว้กินเป็นน้ำมะนาว ถ้ามันอร่อยไม่พอก็อาจจะเติมผงนัวหรือว่าผงรสดีสักหน่อย แค่นั้นนะ ก็มีเครื่องต้มยำแล้วก็ ใส่ใบลงไป ก็ต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อยอะไรพวกนี้ มีอะไรก็ใส่ลงไป มีผักกระแยงก็ใส่เข้าไปอู้เป็นแต่แสบคักเนาะ ลาไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาเยี่ยมชมจ้า สดน้ำต่อกันเด้อฮ้อนๆ Thanks everyone. This is a chicken uh, spicy soup <laughs> chicken. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.